กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามาหับส้มส่องสาวน้ำบ้านนาพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อ <coughs> หลายคนถามเข้ามาว่า น้องนัดบ่ได้มาเป็นหยังหลายมื้อเลย บางเทื่อน้องนัดก็มาอยู่เฮาผัดออกมาบ่ทันน่ะเด้พี่น้อง เพราะว่าถ้าแม่เพิ่นก็นอนนาแล้วเพิ่นนอนนาได้สองสามคืนแล้วพี่น้องเฮาก็นอนบ้าน ผู้เดียวเฮาหั่นแหละพี่น้อง กับหลานนั่นแหละ และบางเทื่อก็น้องนัดมากับบ่ฮู้ว่าน้องนัดมาตอนใดนี่แหละจ้าพี่น้องหลายคนขอเข้ามา ได้ ได้ยินว่าถ้าแม่ว่าน้องนัดสิมามื้อนี้ก็เลยมาถามน้องนัดพี่น้อง รอลุ้นนำกันเด้อพี่น้องว่าน้องนัดสิมาหรือบ่พี่น้อง จังไดก็ ขอโมกขอบใจพี่น้องหลายๆเด้อที่เขามารับส้มก็ได้ หลายคนก็คอมเมนต์ส่งกำลังใจสู้ๆเด้อขอบใจเด้อพี่น้อง ขอบใจเบิดสุขุสุคนนั่นแหละเป็นกำลังใจให้ ตลอดมาพี่น้องเลย เฮาส่องเฮาก็บ่ได้เฮ็ดหยังแบบดูลาแต่เบิ่งไปได้พี่น้องก็ <laughs> ยังทนเบิ่งเอาพี่น้อง บางมื้อก็กินข้าวให้เบิ่งบางมื้อก็อืม นี่แหละจ้าพี่น้องบ่ได้แบบ บ่ได้ไปถ่ายทางใดพี่น้องว่าให้ไปถ่ายทางอื่นแน่ ก็จักมื้อก่อนพี่น้องแดดแดดใกล้สิลงไร่ลงนาแล้ว อันมื้อนี้ก็ ถ้าพ่อเพิ่นให้มาเผาเผาตะกร้าแหละพี่น้องเอ้ย เผาตะกร้าผู้เดียวแหละเพิ่นเข้าเมื่อบ้านเพิ่นว่า จักหน่อยจังสิออกมาพี่น้อง ตอนนี้อยู่หน้าผู้เดียวพี่น้องกลับมา <laughs> ก็เลยมานั่งอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> มาเผางัวเผาควายแหละพี่น้องเอ้ยยันจังใดก็ย่านนั่น งัวตูนตะกร้ายันงัวกินกาเลยพี่น้องร้อยรับได้ได้เรามาเราหายหัวโลด <laughs> บางเทื่อนเผากาผู้เดียวเนาะมันอากาศลมมันเย็นดีเลยมันไต่นอนอยู่ในเปลแล้วบางเทื่อ รับ บางเทื่อรับแล้วงัวก็แม่นกินกาคันม้าบ่เฮาก่อนนั่น กินกาเฮาแน่นอนพี่น้องเอ้ย ดีแต่เมื่อวานนี้ม้าเฮาก่อนแล้วก็ตื่นลงมาเอ้าเพิ่นว่างัวมาฮอดตะกร้าเลยโอ้ยจังว่าก็แม่นเราหายหัวอีก แล้วมือออกมาเผาแต่กาพี่น้องอยู่นะบ่ได้ไปทางใดดอกพี่น้องเอ้ย แดดก็แดดอยู่ฟังฟังฟังลาวนะพี่น้องฝนก็บ่ตกพี่น้องทางฝั่งไทยฝนตกอยู่บ่พี่น้อง ทางฝั่งลาวน่ะบ่ตก บ่ได้ตก แดดมาเท่าได้มื้อเลยพี่น้องเอ้ยขี้ดินง่ายกุ้มๆเลยกะยามมันเหี่ยวตายอยู่พี่น้องเอ้ยคันยังซุ่มอยู่คันยามมื้อเช้าน่ะพี่น้อง คันนั้น คันยามแลงน่ะเหี่ยวแล้วบ่ายเริ่มเหี่ยวเหี่ยวกะก็ได้ ถ้าฝนตกมาใส่ก็คือสิดีนะพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ทันได้กินฮอดข้าวเช้าอิหยังซ้ำพี่น้องเอ้ยถ้า นั่นพ่อกับแม่ออกมาจากบ้านพุ่นแหละเพิ่นเข้ามาเวียกเพิ่น ถ้าเพิ่นออกมาพี่น้อง ถ้าก็มาเผาแต่เช้าๆพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เผากาใส่เพิ่น ย่านแต่งัวควายมาแหละพี่น้องย่านมันโตนตะกร้า มันโตนตะกร้านี่เซ็ตรถจมเบิดมือ <laughs> พี่น้องไผสนใจมาเผากาซอยเด้อพี่น้องนี่แหละย่านมันแห้งโพดถ้าฝนตกมาเทื่อหนาจะสิก้นคุมปลูกถั่วแดงพี่น้อง นี่ฮะวันก็บ่ได้ปลูกอีหยังบ่ทันได้ปลูกอีหยังสำนักพี่น้องเอ้ย บ่เป็นตะปลูกมันแดดก็ดอก ถ้าฝนลงมาพุ่นแหละพี่น้อง พี่น้องอยากให้เฮ็ดคลิปไม่ได้ก็คอมเมนต์บอกให้เด้อเฮาหรือบ่ฮู้สิเฮ็ด <laughs> คลิปได้ให้พี่น้องเบิ่งเด้พี่น้องยัง บ่เข้าใจหยังถามหยังก็ถามเข้ามาได้เด้อพี่น้อง นี่จ้ะอยู่นาอยู่นาอยู่นาพี่น้อง นาผู้เดียว เผากาซอยเด้อไปกะไปว่างไปว่างมาเด้อมาเด้อเผากาซอย บรรยากาศดีแฮงพี่น้องเอ้ย จ้าพี่น้องรอรุ่นน้องนัดเพิ่นสิมาบ่พี่น้อง ถ้าเพิ่นมาสิถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีป้าลุงดู
สบายดีป้าลุง
น้องนัดมาอีหยังมื้อนี้
มาเล่น
มาเล่นร้อยสิไปไส สิไปใส่กระปูกับยา บอกพี่น้องดู
สิไปหายา
สิไปทัดโพนบ่
ไปหายา
ไปหายา
อืม
ยาอยู่ไส
อืม
ยาจะอยู่ไส เอ๊ะไปอาบน้ำก่อนไป อาบน้ำแต่งตัวงามๆเลย มัดผมให้พี่น้องฮะก็ตื่นนอนบ่
อืม
เออแล้วฮะก็ตื่นก็ตื่นสวยแท้พี่น้องว่ะ แปดโมงไงได้นี่ เออสิไปซื้ออิหยังมาฝากเนี่ย
อืม
ซื้ออิหยังมาฝากกี่บ่
ชื่อผัก
ผักอิหยัง
ผักของกิน
เออผักของกิน น้องหลายคนทำหาน้องนัดมาเลยเด้อพี่น้อง อ้วนบ่อ้วนขึ้นบ่อยเลยนะ
ท้องให้ไง
ท้องเฮาใหญ่
อืม
กินข้าวกับหยังบอกพี่น้องดู
ไม่ได้กินหรอกข้าวได้ไง
ไม่ได้กินทอดข้าว
อืม
แต่เช้านี้กินข้าวแล้ว
ฮะ
กินข้าวแล้วแต่เช้ามานี่
กับสี่
เออกินกับชีนบ่ลูก เออ ชิ้นว่าประพงนะ
อืม
หืม
เออ
อืม แต่ว่าอยากไปเล่นน้ำเด้จากมือสิพาน้องนัดไปเล่นนะน้องนัดบอกทางถือกี่บอกทางเมื่อบ้านน้องเมฆเมื่อทางใดอ่ะบูจักทางเมื่อจัก
เอา
เออ แล้วอาจสิเมื่อส่งเด้อ
อืม
แล้วอาจสิเมื่อส่งเด้อพาอาเมื่อในเด้อ เด้อเมื่อกับอาบ่เมื่อเฮือนลอย หาจากเบิ่งเที่ยงหน่อยลอยเด้อ่ะวะ เมื่ออยู่บ่
เพียงไง
เออเที่ยงใหญ่ซำนี้ ซำเที่ยงหญ้านี่บ่ เออชูงอยู่บ่
ทางใดสูง
ชูงอีลอยบ่ย้านตกบ่ อืมบ่ย้านตกพี่น้อง อิหยังในแขน แนวกันผีบ่ เออ ลอยใส่ชุดงามบ่อ่าบ่ได้ไปน้ำซ้ำสิไปธาตุโพนพี่น้อง ไปพระธาตุที่ดังๆอะไรพี่น้องเพิ่นไปเวียกเพิ่น ไปวันศีลพี่น้อง
วัน ลิง กับลูกก้า
<laughs> ลอยคิดฮอดพี่พี่น้องอยู่บ่ บ่ได้ออกกล้องนำหลายเฮิงแหละพี่น้องบ่ได้ออกกล้องนั่นนี่ น้องถามหาน้องนัดไปไสน้องนัดไปไสน้องนัดไปไส แล้วอยู่เฮือนบ่
อืม
เออ
กับคือ มาบาทอีก
ฮะ
กับคือมา บาท
เออ
กับแม่เฮา
ไปกับแม่ ไปกับแม่ป้าลูกไปอาบน้ำป้าจังไปปะย่าถ่ายอยู่เด้
ถ่ายอยู่ใส่
ถ่ายอยู่ห่มม่วง
ถ่ายอยู่ห้องม่วง
อืม มีหยังถ่ายจะอยู่ไปอาบน้ำปะอ่านสิอาบให้ ไปลงลงหันหลังลงดีดี ลองตกเด้อตกได้ เสียงเป็นตะตกอีพี่น้องเอ้ย ถอยลงถอยลง
ดี
อืมจับดีๆเด้อพี่น้องว่าตกเทียงได้สูงเติบพี่น้องเทียงกะ โอ้
เอาสุเก่ง
ให้สูบเก่งเอออยู่หน้าไอ้ร้อยก็ร้อยก็สูบเองบ่ เออสูบน้ำอาบพี่น้อง ไป อึ๊บมันตกได้
อืม
ตกได้ โดดรถ อึ๊บ อึ๊บ ปีนหัวเขา โดดรถ อ่ะ รถเอออ่ะไปสูบอาบอันนี้ เบิ้งเบิ้งอาบปดอันนี้ให้ก่อน <laughs> ลืมไปทันปด เอากองมาเออ โอ้ <laughs> สูบน้ำอาบเองพี่น้อง เก่งแท้น้องนัดนี่ มันห่อนมาเลย พัฒนาน้ำแต่เช้าพี่น้องก็สูบมือ
อาบกับ เอา
อ่าอาบมาอาบผู้เดียวอยู่บ้านน้องเมฆ ไปเผาอาบเผาอาบ
ห้องอ่างอ่างน้ำ
โอ้ยเก่งแท้ๆพี่น้องเอ้ยสูบน้ำเพิ่น พี่น้องไว้แล้วคือเก่งแท้ โห แห้งอะไร โห สูบน้ำมาเองพี่น้องโอ้ใหญ่เป็นเช้าเลยจักและชวนทำแม่พี่น้อง โอ้เมื่อยอยู่บ่ บ่เมื่อยบ่ โอ้ มาบักคอนนี่พี่น้องหลายคนท้ามาบักคอนนี่เด้ อ้วนแห้ง
โอ้ย
อืม
สูบจะไม่ได้
มาบักคอนสอครับบ่ อืมจุบโอ้แห้งอะไรโอ้ แห้งแท้พี่น้องว่ะ นี่หน่อยนี่ก็แห้งแท้ จุบน้ำมาเอง เบิกอาสูบให้ไปอาบไป
เรื่องที่เจ็บ
เออที่เต็มเลย เย่น้ำกอกพี่น้อง อ่ะโดด บ่ถอดกระยาผมนะ อามาไทยเลย บ่ช้าผมอาบแต่หนาล้างแต่หนา นี่แหละพี่น้อง
หมูหน่อย
โอ้ยเปียกหมดเลย บุญน้อย
อืม
มามามาอาบน้ำก่อนนะเห็นบ่ ตักสูบน้ำอาบเองพี่น้อง สิอาบได้อยู่บ่นั่นน่ะ อาบน้ำเองก็เป็น <laughs> อย่าโคตรหัว อืมบ่โคตรกะยา อาสูบให้เด้นี่ <laughs> ล้างหน้าแน่ล้างหน้าแน่จังหอมหอมไป ไปทำบุญต้อง เอออาบน้ำให้สะอาดเออ จ้าน้องนัดเพิ่นกับมาเลยพี่น้องแต่เพิ่นก็ไปอัน ทำบุญแล้วไปวัดถัดโพนแล้วพี่น้องเอ้ยกับท่าแม่ท่าพ่อพี่น้องเพิ่นไป แล้วเพิ่นก็บ่ได้บอกแล้วว่าสิไปเฮาก็บ่ฮู้ซ้ำเพิ่นไปแล้วพี่น้องถ้ารอเบิ่งเพิ่นมาเด้อพี่น้อง จังไดกะขอว่าขอบใจพี่น้องหลายๆเด้อที่เขามารับชมกะสำหรับคลิปนี้กะ สิจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แหละพี่น้อง พอกันใหม่คลิปต่อไปเด้อพี่น้องขอมกขอบใจพี่น้องหลายๆเด้อไปเลยเด้อพี่น้องสำบายดีเด้อบ๊ายบาย พอกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง